ก็ขอกล่าวสวัสดีด้วยครับ ผมชื่อนายพันธวัฒน์หัดแก้ว อยู่ชั้นม หกทับสามเลขที่ สิบห้า ครับผม วันนี้เราจะมานำเสนอเครื่องดนตรีก็ไทยก็คือขลุ่ยเพียงอ้อครับ ประวัติความเป็นมาของขลุ่ย ขลุ่ยเป็นเครื่องดนตรีที่ไม่มีลิ้นทำจากไม้รวกปล้องยาวๆ ด้านหน้าเจาะรูเรียงกันสำหรับปิดเปิดเพื่อเปลี่ยนเสียง ตรงที่เป่าไม่มีลิ้นแต่มีดาก ซึ่งทำด้วยไม้อุดเหลาเป็นท่อนกลมๆยาวๆประมาณ สอง นิ้ว สอดลงไปอุดที่ปากของขลุ่ย แล้วบากด้านหนึ่งของดากเป็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ เราเรียกว่าปากนกแก้วครับ เพื่อให้ลมส่วนหนึ่งผ่านเข้าออกทำให้เกิดเสียงขลุ่ย ลมอีกส่วนหนึ่งจะวิ่งเข้าไปปลายขลุ่ยประกอบกับนิ้วที่ปิดเปิดบังคับเสียงให้เกิดเป็นเสียงสูงต่ำ การใต้ปากนกแก้วลงมา เจาะหนึ่งรู เรียกว่ารูค้ำ เวลาเป่าต้องใช้หัวแม่มือค้ำปิดเปิดที่รูนี้ บางเหล่าด้านขวาเจาะเป็นรูเหยื่อ ปลายเหล้าขลุ่ยจะมีสี่รู เจาะตรงกันข้ามกันแต่เหลื่อมกันเล็กน้อย ใช้สำหรับร้อยเชือก แขวนเก็บหรือคล้องมือ จึงเรียกว่ารูร้อยเชือก รวมขลุ่ยเหล่าหนึ่งมี สิบสี่ รูด้วยกัน ส่วนประกอบนะครับ ส่วนประกอบมีเอ่อเหล้าขลุ่ย ดาก รูเป่า รูปากนกแก้ว รูเหยื่อ รูค้ำ รูบังคับเสียง รูร้อยเชือกครับ เอ่อ มาต่อกันที่ลักษณะตัวโน้ตของขลุ่ยเพียงอ้อนะครับ โดยปกติทั่วไปโน้ตของขลุ่ยเนี่ยจะเป็นโน้ตแบบบรรทัดเดียว ใช้ได้ทั้งตัวเลขและตัวอักษร แต่ในที่นี้จะใช้เฉพาะตัวอักษรโดยเขียนเป็นตัวย่อดังนี้ ก็คือ โด เร มี ฟา ซอล ลา ที เสียงสูงใช้เครื่องหมายตามนี้ครับ ด้านบนตัวโน้ต เช่น เอ่อ โด เร ตำแหน่งเสียงและการใช้นิ้วมือปิดเปิดเสียงขลุ่ยเพียงอ้อนะครับ ปกติขลุ่ยเพียงอ้อจะทำได้ สิบสอง เสียง เป็นเสียงธรรมดาหรือเสียงต้อ เจ็ด เสียง คือจากเสียงโดถึงที ทำให้เสียงแหบได้อีก ห้า เสียง คือจากเสียงโดสูงถึงเสียงซอนสูง ครับผม ถ้านั่ง ถ้านั่งเป่าขลุ่ยเพียงอ้อนะครับ ก็ตามภาพครับ การเล่นเครื่องดนตรีไทยชนิดเนี่ยเราต้องฝึกฝนนะครับ ซึ่งการเอ่อตั้งท่านะครับ มันก็เป็นเอ่อทำให้เราดูมีบุคลิกที่ดีครับ ดังภาพครับ ท่า จับขลุ่ยเพียงอ้อครับ ก็คือการจับขลุ่ยไทยโดยประเพณีนิยมเนี่ยมาตั้งแต่โบราณจะจับเอาไว้มือขวา อยู่ข้างบนมือซ้าย แต่ ถ้าจับแบบสากลจะนิยมเอามือซ้ายไว้ด้านบนมือขวา ไว้ด้านล่าง ซึ่งสันนิษฐานว่าคนส่วนใหญ่ถนัดมือขวามากกว่ามือซ้ายครับผม เอ่อวิธีเป่าขลุ่ยเพียงอ้อนะครับ ให้เผยริมฝีปากด้านบนและล่างจดลงบนรูปากเป่า จัดเหล้าขลุ่ยให้ตั้งประมาณ สี่สิบห้า องศากับลำตัว โดยทอดแขนไว้ข้างลำตัวพองาม ไม่กางศอกมากเกินเกินไป เป่าลมให้เหมาะ ไม่เบาและไม่แรงจนเกินไปครับผม ลักษณะการวางนิ้วครับ ลักษณะการวางนิ้ว นะครับ ลักษณะการวางนิ้วมือซ้ายและมือขวาให้วางลักษณะกับเหล้าขลุ่ยโดย นิ้วอยู่เหนือรูบังคับประมาณ หนึ่งเซนติเมตร ใช้บริเวณผิวหนังส่วนนูนใต้ปลายนิ้ว เป็นส่วนที่ปิดเปิดรูบังคับเสียง การวางนิ้วเพื่อ ปิดรูบังคับเสียงต้องพยายามให้ปิดรูให้สนิท มิฉะนั้นจะทำให้เสียงที่ที่เป่าออกมาเพี้ยน เช่นเสียงโด เป็นเสียงที่เป่ายากที่สุดครับ เอ่อส่วนขั้นตอนการฝึกขลุ่ยเพียงอ้อนะครับ ให้ฝึกดังนี้นะครับผม โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเอ่อนำเสนอเครื่องดนตรีไทยนะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอกับผมขอจบการเอ่อนำเสนอไปเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ